ก็อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับของกระจกพับนะครับ กระจกมองข้างของตัว Mazda Skyactiv นะฮะ ว่า ทำไมเราต้องล้างนะครับ พวกจาระบี อันนี้ช่างมอสเขาลื้อออกมาแล้วเนี่ย ดูกันอ่าเนี้ยเนี่ยเห็นไหมดูใกล้ๆเนี่ย จาระบีมันแข็งเป็นก้อนนะครับ เนี่ย ตรงนี้ยิ่งชัดเลย เนี่ย เหมือนยาสีฟันที่ แบบ เป็นแป้งอ่ะ อืม แต่นี่มันจะแข็งแล้วท้ายที่สุดเนี่ย ถ้าเราไม่ล้างทำความสะอาดมันนะครับ มันก็จะทำให้เฟืองแตกเฟืองบิ่นรูด อันนี้เป็นที่มาหมดเลย แล้วอย่าลืมนะครับว่าอย่างเนี่ยชิ้นเนี้ยบางชิ้นมันเป็นเหล็กเห็นไหมเนี่ยจะเห็นถึงความแข็งของมันเลยในกล้องเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ย มันเริ่มละมันเริ่มละเนี่ย นะครับ หลายๆคนเนี่ยที่ใช้มาเกินสัก สองสาม ปีนะครับ มันก็จะมีอาการจาระบีเนี่ยเริ่มหมดสภาพ แล้วก็เป็นที่มาว่าทำไมกระจกมันพับได้บ้างไม่ได้บ้าง พับไม่สุดกลางไม่สุด แล้วถ้าเกิดเราปล่อยนานทิ้งไว้นะครับ มันก็จะเริ่มมีอาการเขาเรียกว่าเฟืองสะดุด ตามมาหรือแกนตรงนี้มันจะรูดเนี่ยเนี่ยแกนตัวเนี้ยมันจะรูด นี่อ่าตรงเนี้ย ตรงเนี้ยมันจะมีเป็นเหลี่ยมอยู่ข้างในนะครับ ก็ นี่แหละครับคือที่มาว่าใครที่ใช้ Skyactiv แล้วมีปัญหาเรื่องกระจกบางทีก็ถอดมาหล่อลื่นนิดนึงนะครับ เพราะว่า ถ้าถ้าปล่อยทิ้งไว้เนี่ยเดี๋ยวเฟืองมันแตกนะครับ ก็เอาเป็นว่าตามนี้นะฮะข้างหนึ่งก็ใช้เวลาอยู่ประมาณหนึ่งชั่วโมง นะครับเบ็ดเสร็จแล้ว เพราะนี่เดี๋ยวช่างบีเขาก็ต้องล้างจนสะอาดแล้วก็เราก็เปลี่ยนจาระบีใหม่ แล้วก็เช็คดูว่าถ้าเกิดเฟืองมันไม่ดีก็ก็ต้องเปลี่ยนเฟืองนะครับ ก็นัดเข้ามาแล้วกันเนอะสำหรับใครที่ใช้ตัว Skyactiv นะครับ ขอบคุณมากเลย สวัสดีครับ